สวัสดีครับชาว YouTube ครับวันนี้เราจะพาไปดูน้อง poodle ครับที่น้อง poodle ตัวนี้นะครับดูเหมือนไม่มีอะไรแต่นัยยะของเขาครับบ่งบอกว่าเขากำลังทำอะไรบางอย่างกับเจ้าของอยู่ครับด้วยความดื้อด้วยความซน แต่เขาวางตัวอย่างถูกต้องครับเจ้าของเลยรู้สึกว่าน้องหมาตัวนี้ยังไม่มีปัญหา แต่กำลังเริ่มมีปัญหาครับแต่มีปัญหากับน้องหมาเหรอนี่มีปัญหากับเธอเนี่ย อะไรตลอดเลย <laughs> ไปดูน้อง หมาตัวนี้พร้อมกันนะครับว่าเราจะช่วยเจ้าของเขาแก้ปัญหาอย่างไรแต่สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นครับก็คือสติและสมาธิและการโฟกัสการมองครับควรจะเกิดขึ้นให้น้องหมาครับเขามองเจ้าของเองก่อนครับเพื่อเราจะได้แก้ไขอย่างถูกต้องครับท่านไปชมครับ ดำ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 หน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยต้องกล้ามีเล็กน้อย นี่ มีตะกร้าสะบัดเล็กน้อยแสดงว่ามี auto defense เล็กน้อยทุกอย่างจะว่าเล็กน้อยหมดครับใส่หนึ่งแต่คราวนี้อย่างที่บอกคือถ้ามันมีความกล้ามันจะมีอาการลองคราวนี้จะเห็นว่านั่งคือหมอบคือลด defense นะแต่คราวนี้ eye contact เขาอยู่กับผมแต่สิ่งที่เรายังไม่โอเคก็คือตอนนี้เขาลองอยู่ position ด้านหน้า คำว่าด้านหน้า instinct ของหมาทุกตัวนะครับก็คืออยากเอาชนะเจ้าของคราวนี้เราจะพยายามตัด power เขาทิ้งโดยที่เราไม่อนุญาตให้เขาเลือกที่อยู่ด้านหน้า จุดเดียวที่เราจะทำให้เขารู้สึกว่าเราสามารถเลือกได้คุมจังหวะได้และแข็งแรงกว่านะครับก็คือยืนคู่กันเท่านั้นคุณต้าดึงเลยครับ ดึงแล้วหย่อนใช่แล้วก็เวลาดึงนะครับเราจะพยายามออกแรงครึ่งหนึ่งแล้วก็รอให้เหมือนให้น้องหมาครับเขามีการ move ด้วยเราจะไม่ดึงเหมือน warp เมื่อกี้คุณต้าดึงเหมือน warp นึกออกไหมคือดึงแล้วแบบมันแบบเป็นพุทไปเลยคราวนี้เวลาดึงใช่ค่อยๆออกแรงดึงให้เขารู้ก่อนว่าเราแข็งแรงกว่าดึงแล้วก็หย่อนถูก เนี่ยพอวึบระหว่างรอซ้ายมือไม่ล้ำหน้าปุ๊บจังหวะแรกแล้วชี้ลงคือคิด eye contact ถามว่า eye contact คืออะไรถามว่าถ้าสมมติว่าเมื่อกี้เราดึงแล้วดึงแรงเกินไปน้องหมากลัวมันจะต้องหลบตาครับแต่ตะเกียบจะเห็นแวบหนึ่ง แล้วเห็นปลายหางไหมชี้ลงคือคิดแต่ถ้าน้องหมากลัวมีอยู่หางแบบเดียวครับคือมุดขาว่าเข้าหว่างขาจะเห็นว่ามันปลายหางชี้ลงนะคือคิดถามว่าคิดอะไรมันอยากจะรู้ว่าเฮ้ยถ้ามันอยู่ตรงนั้นน่ะคุณต้าจะยุ่งกับมันอีกไหมของเขาเองแต่ถ้าเขาไม่รู้สึกปลอดภัยเขาจะยืนรับครับ เดี๋ยวคุณเราคราวนี้เราจะเริ่มแล้วนะคุณต้าแล้วก็พยายามให้น้องหมาอยู่ซ้ายมือครับ มาเลยครับ แล้วอยู่สวยๆนะไม่ล้ำหน้าไปเท้าอยู่ซ้ายมือดึงเข้าไปปุ๊บตำแหน่งเดิมตำแหน่งเดียวปุ๊บแล้วหย่อน ดึงถ้าเขาไม่ยืนคู่กันเราดึงนะครับดึงหย่อนดึงหย่อน ใช่นั่งคุยกันตั้งแต่30นาทีที่แล้วครับเราจะเห็นว่าน้องหมาดุกดิกดุกดิกตลอดเวลาตอนนี้เราค่อยๆฝึกทีละเรื่องหนึ่งถ้าออกมาข้างนอก อยู่ในสาย โกแกงต้องรู้หน้าที่ของตัวเองว่าต้องอยู่ซ้ายมือไม่ล้ำหน้า สองถ้าเขาอยู่ฟอร์มนี้เนี่ยเครียดเห็นป่ะนั่งรถ defense แล้วเครียด คราวนี้ คุณต้าหันทางนี้ถูกไหมจะเห็นว่าโกแกงเขายอมจริงแต่ anti เพราะเขาหันหลังให้กล้องเลย นั่นคืออาการ opposite ไม่มีความว่าบังเอิญนะเดี๋ยวเราจะทำจนกระทั่งโกแกงเขารู้สึกเปิดใจคุณตาปุ๊บเดี๋ยวเขาจะหันมาทางเดียวคุณตาเองครับ มาเลย แล้วอยู่สวยๆนะครับไม่ล้ำหน้าไปท้ายอยู่ซ้ายมือ eye contact เห็นไหมยกหน้าดึงเดินปุ๊บดึงหย่อน ปลอดภัยเขาจะยืนอย่างเงี้ยแหละครับยืนรับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นไหมเนี่ยนั่งหมอบแล้วโอเค ขวาเลย ขวาเลยฮึบใช่กันทฤษฎีเดียวกันเดินคือดึงดึงเข้าไปเนี่ยให้ขานะโอ้ตายแล้วสวยว่ะไอ้ eye contact ดี เอ๊ะ ทำไมกลายเป็นว่าเราดึงอีกทีนึง นั่งหรือหมอบรู้ defense อ้าว เดินเส้นอ่านตามเส้นไปเลย เริ่มมีละนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเราเดินให้จบเขากระโดดเขาหยองแหยงอะไรเราไม่สนใจนะครับระหว่างทางเนี่ยมันอาจจะเป็น inner เขารู้สึกว่าทำแบบนี้แล้วแม่หยุดปุ๊บแล้วหยุดสวยๆไม่ล้ำหน้าไปท้ายอยู่ eye contact ครบด้วย แล้วก็หย่อนดึงเสร็จแล้วก็หย่อนนะคือเราจะไม่ดึงค้างไว้นะ ถามว่าทำไมเราไม่ดึงค้างเราต้องการวัดให้เขาดูด้วยครับว่าถ้าเราเลือกตรงนี้เขายอมเราไหม นั่ง eye contact ครบ นับ5ครบ5ในใจ แล้วก็เรียกชื่อโกแกงแล้วอุ้มเลย อุ้มเลย
ง่ายเลย